สวัสดีพี่ปล่อยป๊าป๊าดูไลฟ์หน่อย ได้ละกด F11 ได้ละ ประมาณกล้องประมาณนี้นะ สวัสดี เราชื่อชิโน่โอ้โหแต่ว่าทำไมเสียง พี่เชนอยู่ไหนอยู่เกาะไหนไปบินไปหา เสียงดังไปไหม อยู่เกาะ แมกมาเนาะ ดี กำลังไปเกาะแมกมา ตึงตึงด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 ึงตึงดึง ติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ เฮ้ยตกตกตก มาแล้วสวัสดีเชนโอ้โหมาช่วยฟาร์มหน่อย อ้าวนกบินประกอบพี่เชน ซะงั้น เราไม่ทันแล้วต้อง save เกาะไปแล้วต้องบินกลับ ต่อย สปาร์กกดตัว F ให้หน่อยกดตัว F จนถึงติดเลย สปาร์คอย่าปล่อยนะปล่อยตกน้ำนะตัวน้ำลาย เฮ้ยป้าพอกด F ปล่อย F ติดเสาไม่นะเช็ดมือก่อน มาพี่เชนมานะใกล้ๆเราเถอะนะได้โปรด ได้โปรดแล้วขอร้องขอร้อง อยู่ไหนพี่เชน อย่าเพิ่งฆ่าโน่นะเจอกันอ่ะคุณโน่ยังไม่ได้ save เกาะ ขอ save เกาะ ฮะ ไหนคะหัวพี่เชน คนละแบบกันพี่เชน ก็บอกแล้วเข้าใหม่ ออกแล้วก็น้องควรจะ จอยพี่เชน เชนโอ้โห .com simulator อ้าวพี่เชนเซิร์ฟพี่เชนเต็ม ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เออทำไมมันเข้าวนเลยน่ะ โอเคป๊าป๊า ตอบแชทเปล่าๆไม่ได้ อ๋อมันต้องโอ open in เบอร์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 ก่อน ไม่ต้องนะปิดไปเลย อ๋อไม่ใช่เข้าได้ละ ไหนอยู่ไหน มาแล้วเข้ากล่องแล้วแป๊บนึง อย่าให้มันตายนะ ถ้าตายต้องเสียเงินให้โน่นะโอ้ เขาปิดเกมอีกแล้วพี่เชนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเราไปรับ quest แป๊บนึง แล้วมันจะเสียศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีการรับ quest ของโง่ การรับ quest คือที่เร็วที่สุดในโลก 3 2 1 ย้อย อยู่ ก็ไปโหลดเลย จะตายแล้ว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 โดนไล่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 เฮ้ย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 บัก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 แป๊บนึงแป๊บนึงบักบัก บักค้างๆด้วยแป๊บนึงพี่เชนแป๊บนึง ขอให้เครื่องมันกลับมาเป็นปกติเอ้ยลงลงลง แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง เอาพี่เจตายแล้ว อ่ะ ยังไม่ตาย ทำไมนายอึดอ่ะทำไมอะฮะฮะ นะเมื่อกี้เราก็เล็งไปที่ประตูอ่ะแล้วแล้วแล้วนะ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  คราวนี้ฟาร์มสี่ตัวเลยนะพี่เชนออกมาสี่ตัวเลย ฮะ เกมอะไรนะ เล่นเกมอะไรนะ โอ้เสียง บรา ฮะเกมอะไรบรา ฮะ อ๋อไม่เอาไม่เล่น ไม่อะ ไม่อะโนไม่เอา ปิ้ว แตกหนึ่ง แล้วก็พี่เชนเป็นคนบอกว่านี่ไงฆ่า ตายเอื้อไม่ตาย <laughs> โอ้ แค่ตายเดี๋ยวก็ตายได้แล้ว นี่แหละแก้แค้นแก้ค่ะ ฮะ ทำไมต้องไม่ฆ่าพี่เชแล้ว ฮะทำไมต้องฆ่าพี่เชไม่ได้ ตีพี่เชไม่เข้า ไหนดูดิให้ลองอัดอยู่เลยนะอัดอยู่เลยนะ อย่าดีดิ <laughs> นี่แหละนี่ ทำไมมันไม่เข้ามันตีไม่เข้า ไม่ได้ไม่ใช่เดินไม่ใช่นี่กันอีก น้องไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบ นั้นนะครับนี่แน่แตกหนึ่งสวยสวย ว้าวว้าว นี่แน่ตายเลย นายเป็นตัวเหลือรอดไม่ใช่เนี่ย พอจะใช้ดาบฟัน กำลังจะได้ใช้ดาบฟัน ขอรับ quest แป๊บ ระหว่างที่รับ quest ก็ดูไอ้นี่ไป เกต ดาบเกตชก เฮ้ยไม่ใช่ไปฆ่าบอสกันเถอะ บอสมันมาแล้วเนี่ย พี่เชนมาฆ่าบอส ป๊าดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า พี่เชน มันต้องเข้า โอ้เลื่อนรถเร็วเหมือนกันนะเนี่ยพี่เชน ลงมาก็โดนอัดกำแพงดิครับอ่ะ ฮะฮะ งงงง งงอยู่งงอยู่ เฮ้ยอย่าไม่แต่จะคิด พี่เชนรับเพจด้วยนะ โอ้ยเจ็บ อุ๊บ นี่ เลเวล145 แป๊บนึงนะพี่เชนต้องขอเปิดครั้งสุดท้ายขอเปิดครั้งสุดท้าย ขอเปิดครั้งสุดท้าย นะครับ เสียงดังไหม มันก็บั๊กเหมือนกัน บั๊กอยู่ไหนอยู่ไหนส่งเสียง อยู่ไหนอะ พี่เชนเห็นน้องไหม ไปแล้ว เห็นน้องไหม วุ๊บ วุ๊บ จะ sniper เหรอทำไมรถตีพี่เชนไม่เข้าเนี่ยพี่เชนรับอะไรโอ้โน่หรือเปล่าทำไมรถตีพี่เชนไม่เข้าเลย PVP แล้วนะต้องเปิด PVP แล้วนะ เออ <laughs> อะไรเปิดแล้วเนี่ยลองตีโน่อีกรอบดิ ลองตีโน่ดิไอตีโน่ดิตีโน่ดิเล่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 อย่าใช้พลังนะอย่าใช้ผล อย่าใช้ผล ตรงไปในทะเล เล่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 หลอกหลอน ฟินิกซ์หลอกหลอน เฮ้ยอย่าใช้ดาบดาบว่าโหด เพราะฉะนั้นใช้ดาบสู้กันเถอะ มา ไม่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  นี่ นี่นี่ นี่แน่ เฮ้ยจะตายแล้วลูกดูเลือด หมดไอ้เลยโอ้โอ้ไม่ด่าพี่เชนโหดจังเลย โอ้ นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยเราลืมเปิด PVP โอ้จะตายโอ้ เจ็บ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  เราพวกเราเช่า ตัวสัตว์ประหลาดเราต้องฆ่า นี่ เฮ้ยอย่าเราเป็นพวกเดียวกันเพื่อนเราเป็นพวกตีตายเป็นพวกเดียวกันนะ เราเป็นพวกเดียวกันโอ้จะตายแล้วจะเลือดเหลือแปดเลือดเหลือแปดแอะตายได้ไง เล่นเกมอื่นกันเถอะพี่เชน stream เกมอื่น แต่ stream เกมอื่นนี่มันเป็นเกมแบบเกมที่รถเทพๆเลยอ่ะไม่ใช่คิดดูดิเกมอะไร โนเทพ โนเทพนะแล้วก็ไม่ใช่เกมที่พี่เชนเทพโนเทพคนเดียว แป๊บนึงนะขอลองเล่นเกมนี้ดูหน่อย เกม หอยทากน้อย ชิโน่โหหอยทากน้อยน่ารัก นี่ไง เพื่อนเราไม่สามารถฆ่ากันได้
What? อะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ เราก็เข้าไปเรื่อยๆอ่ะมันเห็นอยู่ตรงหน้า
เดี๋ยวมีคนเล่นด้วยแหละ
นี่นะกินเพื่อนอ้าวเพื่อนเรากิน กำลังงงอยู่เลย
ดูป้าเล่นดีกว่า
เดโบนะ
ใช่ทำไม
เกมที่เสร็จต้องไม่สนุก
ไม่รู้ก็ยังเล่นสนุกกว่า เกี่ยวทางอยู่นะ
ไม่เร็ว ให้เราบักไปก่อน
ตั้งตรงนี้ด้วย
ที่ฟาร์มไปดิ ฟาร์มแห่งชาติสวัสดีเพื่อนเราเป็นเพื่อนกัน แสนจะวิ่งเร็วเราแสนจะวิ่งเร็ว
ได้
ตอนที่มีเปิดร้านให้เรา
ถ้ามาม่าบอกจะอาบน้ำแล้วเดี๋ยวลงมา
มันเข้าไปไม่ได้อ่ะ มันต้องใช้นี่
คุณดูไม่ค่อยเก่งนะ
PP เนี่ยนะอ๋ออย่างนี้ PVP
อืม
นี่
ผมเล่นให้มันถึงเลเวล100แบบนี้
เข้า สู้มาก็มาดิครับ
เอ้ยให้มันถึงเลเวล70แบบนี้
ก็มาดิครับทำไมเราฆ่าเขาไม่ได้
แล้วค่อยนั่น
โอ้ยเราเป็นอาหารให้เขาเลย
ฟ้ามีตังค์ 800 ล้าน่ได้
ตาย ไม เราก็เคยเล่นเกมนี้ตอนบอกว่า คือแต่ว่า
พี่โน่ถ้าพี่โน่ยิ่งตายพี่โน่จะยิ่งตัวสั้นนะ
เข้า PVP แป๊บ PVP เนี่ยสนุกที่สุด ในแบบเนี้ย PVP เนี่ยสนุกที่สุด วิ่งครั้งสุดท้ายของโง่วิ่ง การวิ่งครั้งสุดท้ายเพื่อแก้แค้นเพื่อน เริ่มมาก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นี่ นี่ โอ้ยเพื่อน
ไหนป้าจะให้เล่นไหมหรือ
นะ
นี่สาย
เราก็ต้องแก้ quest ด้วยนะ อาจจะเริ่มพักหน่อย ป้ารู้สึกปวดหัว
Explore
กำลังกิน
มาก
explore
ขอกินยา
เบ ย
explore explore
มันค้างๆแฮะปะ
หนอง มันน่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
สตรีมมันน่าจะใช้พลังงานเยอะ
เหรอ โดดได้ด้วยโดดดึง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  ป๋าเนี่ยป๋าดูดิ
นี่แน่ฟ้าผ่าลงโทษไป
ป๋าช่วยเราด้วย เมาส์มันขยับไม่ได้ ช่วยเราด้วย ขยับเมาส์ไม่ได้ ขยับเมาส์ไม่ได้เมาส์
นี่อะไรอ่ะ
ขยับได้แล้ว
โอ้ my god เลเซอร์เต็มเลย ก็ไม่เป็นไรดิเดินผ่านเลเซอร์ก็ไม่เป็นไรดิใช่ลืม
ติด
ก็จะตายแล้ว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 จะตาย
เราจะไม่เล่นเดโบกับพี่เชนเด็ดขาด จะมาเล่นเกมนี้กัน ไม่เดี๋ยวก่อนนะเราไลฟ์กี่ชั่วโมงเนี่ย17 นาทีเหรอ ตอนแรกว่าชั่วโมง มันไม่เพลินเลยฮะมันไม่เพลินเหมือนที่เราเคยเป็น
เล่นออสตาสิเพลินดี
ไม่เพลินเราเล่นคนเดียวไม่เพลิน
เล่นกับเพลง
หัวร้อน ก็พี่เชนไม่เล่นด้วยแล้ว
อ้าวก็ตะกี้คุณชวนว่าให้แกเล่น
ก็โนก็พี่เชนไม่เล่นตอนนั้นก็เลยไม่เล่นตอนนี้ นี่โชว์รถโชว์รถโชว์รถ ดูนะ นี่รถขั้นเทพ บนเครื่องบนเครื่อง ดังไปไหมอะ ดังไปไหมไม่เห็น คิดว่าดังไปนิดนะ โอ้ขนาดเปิดเสียง20แล้วเนี่ยดังขนาดนี้แล้วข้างพี่ มาค่อยดีหน่อย ปัดเกียงเร็วบอกเลยอัปเกรดขั้นสูงสุด เบาเครื่องนิดนึง ว้าวว้าวว้าวทำไมมันดิฟทำไมมันดิฟ อยากแตกเหรอ มันแตกไม่ได้นี่ แต่ไม่ได้ ลืมไปว่าอยากแตกไม่ได้ พอแล้วความเร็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 ววู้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  มาปล่อยเกียร์เลยเกียร์ออโต้ เมื่อกี้เปิดเกียร์อะไรอะ manual เหรอ <laughs> อย่างตรง เฮ้ยมาเต้นอะไรกันตรงนี้ครับท่าน <laughs> เบิดเครื่อง
มาเต้นด้วยดิ ขอเดินลงไปด้วย เธอไปเต้นกับเขาบ้าง จะเป็นเต้นที่ดี
เอานะเราต้องเอารถเรามาจอด เขาจะได้รู้ว่าอันนี้รถเราอย่างเท่ ลายนี่แบบโคตร
ไปเต้นกับเขาเลย
อะไรนะ แป๊บแป๊บแป๊บ กำลังถอยรถแล้วก็นี่อยู่ทั้งนั้นเขาจะคิดว่าเราขโมยรถ แต่จริงๆเราไม่ใช่เราแค่จะ เต้นด้วย เต้นยังไงอะ ลืมแล้ว เต้นยังไง มันปกติมันจะมีตรงนี้ดิ3 จุด นี่ ไหนนะเต้นยังไงนะ ไม่หรอ โอ้ต้องเปิดตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้พี่เชนรถในฝัน ดูดิแล้วเมื่อกี้ที่เปิดท้ายแบบนี้เลย แย่งรถแย่งรถ ล็อกรถเป็นด้วยเหรอ แย่งรถ เป็นเอาไม่ได้ ล็อกรถได้ด้วยเหรอ ก็นะเข้าไปดูในรถแป๊บ ล็อกรถได้ด้วยเหรอ เบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่องให้ดูว่าเราเร็วขนาดไหนเราขับสนามเนี้ย8 วิจบสนามเนี้ย มัน8 วิ 8.1 วิ 8 วิ มา test สนามกันเพื่อน เบิ้ลเครื่องหล่อ มาเร็วมาเบิ้ลเครื่องรอนะ โอเค ไปไปกันเพื่อน โอ้เร็วกันมาก วงการ ฮะ8.3 วิโอ้ทำไมมันช้าอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวก่อนแล้วอีกหนึ่งคน ฮะ อีกหนึ่งคนนะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนหนึ่งยังไม่จบอีกเหรอ เขาโยจริงละ เมื่อกี้ค้างๆ มาบอกเลย7 วิโอ้ ปกติไม่เร็วขนาดนี้โอ้3,000 บาทเลยเหรอ พี่เชนกด W แล้วก็ ชิปที่เราไหว
อ้าวชิโน่ชิโน่ชิโน่
ก็บอกให้กด W แล้วก็ชิปที่นู่นไง ช้าเรา เอ้ยป๊า
หรือยังไงเนี่ย ไปด้วย โน่ไปแข่งอีกแล้ว
อะไร ก็บอกให้กด W แล้วก็ชิปพูดไง ก็ไม่ต้องออกไง
ชิปโน่ค้างไปแล้ว
มันจะถอดออกทำไม ชิปโลกค้างไปแล้ว ชิปโลกค้าง ชิปโลกเกิดอะไรขึ้นกดไม่ติดเหรอ ก็ไม่เห็นเลย กดไม่ติด
มันลบ recovery อ่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคราวหน้าโอ้ยกว่าจะได้